สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to แบ่งปันความสุข by Pui กับรายการทำอาหารง่ายๆกับปุ้ยนะคะ วันนี้ปุ้ยขอแนะนำเมนูขนมสาคูนึ่งใบเตย โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดนะคะ เมนูนี้จะคล้ายๆกับขนมหยกมณี เป็นขนมโบราณนะคะที่หาทานยาก แต่ปุ้ยดัดแปลงมาทำเป็นนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาเราตักมาผสมกับมะพร้าวเนี่ยจะผสมง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำเม็ดสาคูมาแช่น้ำนะคะ เพื่อที่ให้สาคูอิ่มน้ำนะคะ เวลาสาคูอิ่มน้ำเนี่ยเขาก็จะพองตัว ถ้าพองตัวแล้วเนี่ยเขาจะไม่เป็นไตตรงกลางเม็ดนะคะ เวลาเราไปนึ่งเนี่ยก็จะนึ่งสุกง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ในขณะที่เรารอให้สาคูอิ่มน้ำนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำใบเตยกันค่ะ นำใบเตยประมาณ สิบ ใบนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาหั่นให้เป็นท่อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เวลาเรานำไปปั่นจะได้ปั่นง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็นำใบเตยที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ หรือว่า สองร้อย มิลลิลิตร จากนั้นก็ทำการปั่นใบเตยให้ละเอียดค่ะ สูตรนี้เราจะได้น้ำใบเตยเข้มข้นเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วปุ้ยจะใช้น้ำใบเตยแค่ ห้าสิบ กรัม หรือว่า ห้าสิบ มิลลิลิตร เท่านั้นค่ะ ปั่นจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะนำใบเตยมากรองนะคะ เราจะเอาแต่น้ำค่ะ ปุ้ยก็จะตวงเลยนะคะ ห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะนำสาคูที่เราแช่น้ำไว้มาเอาน้ำออกนะคะ นี่นะคะ สาคูของเราที่แช่น้ำไว้เขาก็จะอิ่มน้ำแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังมีน้ำผสมอยู่นะคะ ปุ้ยก็จะตักเอาแต่เม็ดสาคูขึ้นมาค่ะ เราก็ทิ้งน้ำไปนะคะ เพื่อที่ให้สาคูนึ่งของเรามีรสชาติที่เข้มข้น เคล็ดลับที่จะทำให้สาคูสุกง่ายนะคะ ไม่ว่าจะนำมาต้มหรือว่านำมานึ่งนะคะ ถ้านำมาแช่น้ำก่อนนะคะ ให้เขาพองตัวแบบนี้ รับรองว่าสุกง่ายแน่นอนค่ะ เพราะว่าปุ้ยเคยทำเมนูเกี่ยวกับสาคูมาหลายเมนูนะคะ ปัญหาที่ปุ้ยเจอก็คือการต้มสาคูไม่สุกนะคะ ข้างในจะเป็นไตๆ สุกไม่เสมอกันนะคะ ปุ้ยเลยไปเสิร์ชหาวิธีการทำมาก็ได้วิธีนี้มานะคะ จากช่องของยูทูบเบอร์อินโดนีเซียนะคะ เขาจะทำเกี่ยวกับสาคูเยอะมาก ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เติมเกลือป่นลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นก็ใส่มะพร้าวหรือว่ากะทิลงไปเลยนะคะ กะทิที่เห็นเป็นครีมๆแบบนี้เป็นกะทิสำหรับทำขนมนะคะ ปุ้ยซื้อมาเป็นแบบกล่องค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำใบเตยลงไปเลย แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ขนมหยกมณี ถ้าใครยังไม่เคยรู้จักนะคะ ก็คือเป็นขนมที่ทำจากสาคูนะคะ แต่วิธีทำสมัยโบราณคือเขาจะนำมา กวนในหม้อนะคะ ใช้วิธีกวน เนื่องจากว่าตอนที่เรากวนนะคะ สาคูเขาก็จะมีความที่เหนียวหนึบกว่า แล้วนำมาตักใส่คลุกกับมะพร้าวนะคะ เขาก็จะเป็นเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ ก็จะ ทำยาก ปุ้ยเลยเปลี่ยนวิธีการมาทำเป็นนึ่งแทนค่ะ ก่อนที่จะนำไปนึ่งนะคะ เทน้ำมันลงไปให้ทั่วพิมพ์ของเราก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาสาคูสุกเนี่ย เราจะได้ตักออกมาง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วก็เทสาคูลงไปเลยค่ะ ปุ้ยลืมบอกไปนะคะ ก่อนที่เราจะนำสาคูลงไปนึ่งเนี่ย ก็เตรียมหม้อตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ หม้อนึ่งนะคะ เราจะนำสาคูลงไปนึ่งตอนที่น้ำกำลังเดือดดีนะคะ เขาก็จะได้สุกเสมอกันแล้วก็สุกง่ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะนึ่งไปเลยค่ะ ปุ้ยจับเวลาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่านึ่งจนจนสุกนะคะ อันนี้ก็คือมะพร้าวขูดที่ปุ้ยขูดไว้นะคะ ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ มะพร้าวขูดอันนี้คือเราจะคลุกตอนที่ เม็ดสาคูของเราสุกแล้วนะคะ ถ้าใครทำทาน ทำแล้วทานเลยนะคะ ก็ไม่ต้องนำไปนึ่งค่ะ แต่ถ้าทำไว้แล้วจะ เอาไว้นานๆนะคะ ก็นำมะพร้าวไปนึ่งสักนิดนึงค่ะ เพื่อที่มะพร้าวจะได้ไม่บูดง่ายนะคะ หลังจากครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ สาคูนึ่งก็สุกแล้วนะคะ ถ้าวิธีการเช็คสุกนะคะ ดูได้เลยค่ะว่าสาคูของเรานะคะ จะมีสีที่ใสนะคะ ไม่มีเม็ดไตตรงกลางค่ะ จากนั้นปุ้ยก็จะนำมะพร้าวขูดนะคะ ลงไปนึ่งประมาณ ห้า นาทีค่ะ รอจนสาคูของเราเย็นดีแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะนำมาตัดเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยจะตัดเป็นเหมือนขนมเปียกปูนนะคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อย ก็จะดูน่าทานไปอีกแบบนึง ปุ้ยเคยทำไปแล้วนะคะ หนึ่งคลิป ก็เป็นสาคูนึ่งมะพร้าวเหมือนกันค่ะ แต่สูตรนั้นไม่ได้ใส่น้ำใบเตยนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่สูตรนี้นะคะ จะหอมใบเตยมากค่ะ จะมีความหอมแล้วก็น่ารับประทานกว่ากันนะคะ วิธีการตัดก็ไม่ยากค่ะ เราก็เล็งตามแบบที่เรา ขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ใช้มีดนะคะ ค่อยๆตัดไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆแสะเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเหนียวหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เหนียวจนเกินไปค่ะ จากนั้นก็นำมาคลุกกับมะพร้าวที่เรานึ่งไว้เลยค่ะ คลุกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะติดกันแล้วค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ จริงๆแล้วเมนูนี้ก็คือขนมหยกมณีนะคะ ปุ้ยแค่เปลี่ยนจากวิธีการกวนเป็นวิธีการนึ่งอย่างที่ปุ้ยบอกนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะทำขายนะคะ ก็ทำได้เลยค่ะ เพราะว่า ทำง่ายจริงๆนะคะ แล้วก็ หากินยากด้วยค่ะ รับรองว่าไม่ค่อยมีคนทำนะคะ เมนูนี้ ถ้าไปทำขายก็ไม่ค่อยมีคู่แข่งนะคะ คน อายุเยอะจะชอบนะคะ คนแก่ คือคุณยายปุ้ยเนี่ยชอบทานมากนะคะ ปุ้ยทำให้ทานครั้งที่แล้วก็คือติดใจนะคะ อยากทานอีก ก็เลยให้ปุ้ยทำให้ ไหนๆปุ้ยก็ทำแล้วนะคะ ก็เลยมาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆทางบ้านดูเลยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากดัดแปลงสูตรเป็นสาคูอัญชันก็ทำได้นะคะ ปุ้ยแนะนำให้ใช้เป็นสาคูสีขาวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากส่วนผสมของน้ำใบเตยนะคะ เป็นมาเป็นส่วนผสมของน้ำอัญชันแทนค่ะ แค่นี้ก็ได้เป็นสาคูน้ำอัญชันแล้วนะคะ คืออร่อยรสชาติไปอีกแบบหนึ่งนะคะ น่าอร่อยใช่ไหมคะทุกคน ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้ปุ้ยขอ confirm เลยค่ะ วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ